ตาดาดาดัมตาดัมตาดัมตาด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 า ตาดาดัม ตาดาดาดัม ตาดัม ตาดัม ตาดาดัม สวัสดีครับผม ค่ะไม่มีไม่มี reaction กับพี่เลย <laughs> หนูไม่มี reaction กับพี่เลยสวัสดีครับเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวหน่อยตอนนี้เรากำลังถ่ายรายการกันอยู่น้องชื่ออะไรเรียนอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อชื่อจริงค่ะชื่อ
เอาเอาชื่อเล่นกันนะชื่อเล่นกันนะ
ชื่อน้อยค่ะประถมศึกษาครุศาสตร์ปีสี่ค่ะ
ชื่อน้อยแล้วถ้าชื่อใหญ่ต้อง
ต้องใหญ่ค่ะพี่
เรียนอะไรนะ
ประถมศึกษาค่ะ
ประถมปีสี่
ค่ะ
จะจบแล้วเนี่ย
อีกปีหนึ่งค่ะ
โอเคตอนนี้เราถ่ายรายการกันอยู่นี่เราจะมาขอดูแบตโทรศัพท์ เออเออ ง่ายๆเลย
ค่ะ
จะมาขอดูว่ามันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยให้ดูได้เปล่า
ได้ค่ะ
ได้ก็ได้ไม่ได้ก็บอกได้
<laughs> ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
อู้น้อยมากเลยนะ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วพกสายชาร์จไหม
ไม่ได้พกค่ะ
ไม่พก power bank ก็ไม่มี
ไม่ได้พกวันนี้ค่ะ
คือปกติปกติเป็นคนพกไหมครับ
ก็ปกติก็พกค่ะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้พก
อ๋อคือวันนี้ไม่ได้พก
ค่ะ
นี่วันที่พี่พวกพี่มาเนี่ยไม่พกเออ
<laughs>
<laughs> เอามันแล้วถ้ามันอย่างนี้มันจะได้เป็นคนเล่นโทรศัพท์บ่อยไหม
ก็เล่นบ่อยอยู่ค่ะ
บ่อยบ่อยคือบ่อยแบบมากเลยใช่ไหม
ทั้งวันแต่ว่าวันนี้เรียนคาบเดียวคาบบ่ายไม่ได้เรียนก็เลยไม่ได้พก
ก็เลยไม่ได้พกอ๋อคือมันมีเหตุผลคือถ้าสมมติว่าเราเรียนทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเตรียมมาแต่ถ้าเราสมมติเราเรียนเราเรียนครึ่งวันเรียนเช้าอะไรเงี้ยเราก็จะไม่เตรียมอะไรมาใช่ไหมโอเคโอเค
ใช่ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
เออแล้วถ้าถ้าอย่างเงี้ยแล้วถ้ามันหมดน่ะมันหมดมันหมดภายในครึ่งวันเนี่ย
ค่ะ ก็ก็หมดเลย <laughs>
แล้วสมมติมีอุบิเหตุมีธุระด่วนต้องโทร
ยืมเพื่อนค่ะ
เขาให้ยืมไหมเขาเดินหนีเนี่ย
ยืมค่ะ <laughs> เพื่อนให้ยืมอยู่ค่ะ
เหรอ เออเนี่ยเพื่อนเพื่อนเดินหนีนี่เพื่อนไม่ยืมแล้วแหละป่ะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตจะ add Facebook ไว้เนาะแล้วก็
อ๋อค่ะ
โอเคโอเคมากขอบคุณ ชื่ออะไรปะ
น้อยค่ะ
ชื่ออะไรเออเออขอบคุณขอบคุณน้องน้อยมากเลยนะครับที่ให้ความร่วมมือขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ